สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอทำชวนชมให้แตกกิ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เวลาเราเพาะชวนชมมาเอาแล้วทำไมอ่ะไม่แตกกิ่งก้านสาขาเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเยอะๆแบบนี้ ทำไมส่วนใหญ่จะแบบเลี้ยงมาแล้วก็จะมีแต่ยอดยอดเดียวนะครับอ่ะอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ พาชมก่อนนะครับ ก็มันมีปัจจัยอยู่ สามสี่ อย่างนะครับอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูก่อนจะประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ที่ผมเพาะไว้ อันนี้ที่เพาะไว้เป็นอันนี้เป็นพันธุ์ไทยทั่วไปนะครับอ่าผมทดลองอ่า เขี่ย อ่าเกสรนะครับอ่าเพาะเมล็ดมาแล้วก็มาลองเพาะนะครับอ่ะ ก็ ถือว่าอ่าสายพันธุ์ก็ค่อนข้างที่จะอ่ามีกิ่ง อ่าการแตกกิ่งอ่าค่อนข้างที่จะอ่ามีเยอะอยู่นะครับ ก็โดยหลักแล้วก็มันมีเรื่องของสายพันธุ์ด้วยนะครับอ่ะ ที่ว่า เวลาเลี้ยงมาแล้วบางบางพันธุ์ก็อ่ากิ่งแตกน้อยนะครับอ่ะนะครับอันนี้พาชมก่อน ก็จะโดยประมาณนี้นะครับอ่าที่เลี้ยงแล้ว นะครับ มันจะมีอ่ากิ่งด้านข้างออกมาแล้ว อ่าตอนผมเลี้ยงมือใหม่ๆ ตอนเริ่มเลี้ยงก็เหมือนกัน ก็ มีแต่ยอดโดมาอย่างเดียวนะครับอ่ะก็ มือใหม่ๆก็ยังไม่รู้สาเหตุยังไม่รู้ที่มาที่ไปก็ อ่า ก็จะอ่า เอ๊ะทำยังไงให้ให้มันมีกิ่งนะครับอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้พาชมก่อนนะครับ ก็เห็นไหมครับ บางต้นก็คือที่ทำมาก็มีบางต้นก็บางทีก็ไม่แตกกิ่งก็มีอ่ะอันอย่างต้นนี้บางท่านเคยทำแล้วเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ยาวปื๊ดเลย แต่อันนี้คืออันนี้ผม อ่าลองทดลองนะครับ คือว่า อยากจะทำให้ได้ต้นแบบ อ่าส่วนโคนเนี่ยต้นลำต้นเนี่ยยืดๆยาวๆนะครับ แต่พอดีว่าพอทดลองแล้วมันไม่ได้ยืดยาวอย่างที่เราคิดนะครับ คือ อันเนี้ยผมทดลองคือปิดแสงให้เขาวิ่งหาแสง อ่านะครับ เอากระถางครอบอีก ใบครอบนะครับ แต่ปรากฏว่าเนี่ยครับ อ่าตัวด้านบนมันยาว ตัวตัวต้นด้านล่างที่เราต้องการให้ยืดยาวเนี่ยมันไม่ยาวนะครับอ่าก็วิธีนี้ก็เลยมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ กลายเป็นว่าอ่าตัวยอดด้านบนคือยาวยืดเกินไปนะครับอ่ะต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ผมก็ อ่า ใช้กระถางครอบไว้เหมือนกัน แต่อันนี้คือยอดไม่ยาว ก็เหมือนจะได้ผล แต่ก็ยังไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อ่า เดี๋ยวลองหาวิธีใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ พาชมดูก่อนนะครับว่า อ่ะ ที่วางปลูกไว้ก็คือ อ่า ลองใช้วิธีนี้แล้ว อ่า อ่ะ ตัว ต้น ชวนชมนะครับ อ่า ก็ มีกิ่ง แตกออกมาด้านข้างนะครับ ที่ อ่า ค่อนข้างที่จะ อ่า มีจำนวนที่เยอะนะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็คือเริ่มมีแตก มีบางต้นก็คือไม่แตกก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง พอเริ่มต้นใหญ่ๆ อ่า ถ้าเรากระตุ้นดีๆ ก็จะแตกออกมานะครับ อ่า อ่า อันนี้ที่เลี้ยงใน อ่า กระบะนะครับ เลี้ยงรวมเลย อันนี้ผมที่เคยลงคลิปไปแล้วที่ว่าอยากให้ต้นยาวๆนะครับ อ่า คือเอา เอากระบะครอบไว้ อ่ะ แต่ก็ อ่า ครอบไว้ไม่นานก็โอเค ถือว่าวิธีนี้ได้ผลนะครับ ก็คือต้นค่อนข้างที่จะยืดยาวตัวลำต้นนะครับ เราต้องการ อันนี้วิธีนี้คือลองทำไว้ อ่า สำหรับ อ่า ทำ ต้นชวนชมที่แบบต้องการแบบทรงสูงๆนะครับ อ่ะ นะครับ ก็อันนี้ที่เลี้ยงรวมไว้ก็ ก็ถือว่า อ่ะ ก็มีแตกนะครับ แตกกิ่งด้านข้างนะครับ อ่ะ ประมาณอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยว อ่า มาอธิบายวิธีว่า อ่า มันมี มีมาจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ อ่า ลำดับแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องสายพันธุ์นะครับ อ่า ถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลพวกฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ย อ่า จะไม่ค่อยแตกกิ่งนะครับ แต่ส่วนเป็นกิ่งสายพันธุ์อื่นก็โอเค ถือว่า อ่า กระตุ้นให้ ให้เกิดกิ่งด้านข้างเยอะได้นะครับ อ่า ส่วนที่สองก็คือ อันนี้สำคัญเลยคือต้องได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ ก็คือถ้าเราไปไว้ในที่ร่มลำไรอะไรเงี้ย จะยืดยาวเหมือนที่ผมครอบกระถางเลยนะครับ อันนี้สำคัญเลย คือชวนชมต้องได้แดดที่เต็มที่นะครับ อ่ะ เขาถึงจะสมบูรณ์แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมานะครับ อ่ะ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของดินปลูกนะครับ อ่ะ ก็ที่ผมใช้ที่ได้ผลก็คือเป็นดินใบก้ามปูกับกับมะพร้าวสับนะครับ อ่า ถือว่าได้ผลก็คือ อ่า ระบายน้ำได้ดีแล้วก็ อ่า มีธาตุอาหารพอนะครับ และส่วนที่สี่ก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ อ่า ก็ จะเน้นหลักก็คือพวกออสโมโคสแล้วก็ตัวกระตุ้นให้ อ่า ต้นใหญ่ๆนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ อ่ะ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่มีปัจจัยในการทำให้แตกกิ่งก้านสาขานะครับ อ่า ทิ้งท้ายก็คืออันเนี้ย ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับก็คือจะเป็นออสโมโคสอันนี้ออสโมโคสเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดพวกนักเล่นชวนชมก็ส่วนใหญ่จะใช้อยู่แล้วนะครับอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้จะมีสองสูตรเป็น บำรุงดอกแล้วก็เร่งดอกแล้วก็ตัว บำรุงต้น เจ้าตัวออสโมโคสเนี่ยจะใส่ รองก้นกระถางแล้วก็จะใส่ด้านบนอ่ะก็คือโดยประมาณก็คือทุกๆสามเดือนนะครับอ่ะนะครับเพื่อให้เขา มีธาตุอาหารที่พอนะครับอ่ะ ก็เนี่ยครับ อ่าส่วนต้นที่เลี้ยงเลี้ยงไปสักพักก็เนี่ยครับจะใส่ไว้โรยไว้ด้านบนนะครับแต่ส่วนใหญ่ด้านบนเนี่ย บางทีโดนแดดเผาไปมากๆคือปุ๋ยก็จะไม่ค่อยได้ผลได้ผลสุดคือการฝังไว้ในในกระถางนะครับอ่ะนะครับเจ้าตัวออสโมโคสนี่นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่อ่าผมทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าอ่าค่อนข้างที่จะได้ต้นที่อวบแล้วก็อ่ามีกิ่งที่อ่าเยอะขึ้นนะครับแต่กิ่งได้ง่ายขึ้นก็คือตัวนี้ครับอ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ อ่ามันมีหลายหลาย อ่าหลายผู้ผลิตหลายแบบนะครับอันนี้ที่ผมใช้ที่หาซื้อได้ก็คือเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้มีบางอย่างที่เป็นเม็ดละเอียดก็มีนะครับอ่ะก็ขอให้เป็นโค้ดอ่าตัว อ่า ปุ๋ยประมาณนี้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับอ่าการใส่นะครับก็คือเนี่ยครับในกระถางหกนิ้วก็เนี่ยครับประมาณเนี้ย เจ็ดแปด เม็ดนะครับอ่าอย่าให้โดนต้นนะครับก็คือถ้าโดนต้นเนี่ยคือเรารดน้ำไม่ดีเนี่ยก็ทำให้ต้นเน่าได้นะครับก็จะใส่ประมาณสองสัปดาห์ครั้งนะครับโดยประมาณนั้น นะครับ อ่า เน้นนะครับอย่าให้โดนให้ปุ๋ยไปอยู่ที่โคนต้นนะครับอ่าก็คือพยายามกระจายให้อยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็รดน้ำให้เขาละลายลงไปนะครับอ่า โอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับเอาไปลองทำกันดูได้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม